ผมหรือเปล่า
ทำไงอ่ะ อุ้ยตายแล้วพี่ มัน <laughs> มันไม่ใช่พี่นะ
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรหรอก
บอกว่าบอกว่าลองดูนะว่ามันอ่ะ มันได้ไหม มียัง
ตอนที่พี่เปิดไม่รู้ว่าพี่เปิดสาธารณะหรือเปล่านะอีกครับ
อุ้ยไม่ได้ดูเปิดออกออกออกดีไหมออกก่อนไหม
เดี๋ยวอย่าเพิ่งออก ออก
ฮะมีมีคนมาดูเราก่อน
เพิ่งออกเลย แสดงว่าเปิดแล้วล่ะมีโคเข้าหรือเปล่าไม่รู้นะ
ดูสิดูสิ
ตอนที่เราขึ้นอาจจะ
ดูดิ
แบบว่าเราตั้งค่าอะไรผิดหรือเปล่า
ใช่ไหม
เดี๋ยวนะครับ
อุ้ยหนาพี่ขึ้นใหญ่เลยเพิ่งตื่นนะพี่น้องเด้อ
มันก็อย่างนั้นแหละ
สวัสดีนะคะพี่ดาลองดูนะคะพี่ดาลองดูใครเข้ามาน้องๆสองคนนะคะลองลองดูน้องรัฐเขากำลังสอนพี่ดาไลฟ์สดนะคะแบบที่ไอ เขาว่าเก็บเหรียญอะไรนั่นนะคะ ใช่ไหม เลือก top chat อ๋อเริ่มหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ไอ้ก้อย <laughs> พี่เพิ่งตื่นพี่กำลังหัดนั่นเดี๋ยวแป๊บนึง
ลอง ลองลองถามนี่ว่ามี
ก้อยก้อย
หนังโฆษณาเข้าไหม
มีมีมีโฆษณาเปล่าพี่เพิ่งหัดลองไลฟ์ดู หนังขายหนังขายยามีอยู่บ่ ใช่ไหมตอบพี่หน่อยนะคะพี่เออสวัสดีนะคะคุณวันอุ้ยสวัสดีนะคะพอดีโอ้ยตอนขอโทษทีนะอยู่บนที่นอนอยู่
เอ๊ะทำไมเครื่องผมมันไม่ดีด
อ่าพี่ดา <coughs> เดี๋ยวโอ๊ต Happy Valentine นะคะทุกคน Happy Valentine นะคะพี่ดาแบบว่าหมดสภาพจะลองไลฟ์ดูวันนี้จะลองไลฟ์ดูนะคะแต่ว่าทำไม่เป็นน้องรักสอนนะคะน้องรักสอนอยู่ เอ่อ
ทำไมเครื่องผมมันยังไม่ขึ้นเลย
อ่า มีหนังค่ะโอ้สุดยอดมีหนังโอเคแจ๋วแล้ว
เออได้ได้ได้แล้วโอเค
ได้แล้วโอเค
ยาวๆไปสักครึ่งชั่วโมง
ถ้างั้นเดี๋ยวพี่จะไลฟ์ทีหลังนะคะวันนี้นะคะลองดูนะคะเพราะว่าพี่ทำไม่เป็นนะคะ
เอ้า มันไม่ครบนาทีก่อนนี่พี่
ฮะ Happy Valentine นะคะทุกคน
มันไม่ครบสักห้านาทีสิบนาทีก่อน
love love นะคะ อ๋อ
เอาให้ครบสิบนาทีก่อน
<laughs> คุณครูปิ๊กก็มา ลองดูนะคะลองดู
ถ้าถ้าพี่ดาจะลงมันจะมีคำว่าเสร็จเสร็จสิ้นนะเห็นไหม
มันมันมันเป็นกากบาทไหม
ข้างล่าง
กากบาทไหม
เออตัวนั้นแหละตัวกากบาทนั่นแหละ
ใช่ไหมคะพี่ดาวเดอะแม็กโอ้โหตายแล้วเดอะแม็กสวัสดีนะคะพี่ดาพี่ลองดูนะคะพี่ลาพี่ดาลองดูทำไม่เป็น มีค่ะ
เอาให้ได้สักสิบนาทีก่อนเด้สิบนาทีนี้ก็ได้หลายบาทเด้
เหรอ ไม่พี่ดาลองดูนะคะครั้งนี้อ่าน้องรักสอนนะคะพี่พี่ดาไม่เคยเปิดไงคะเปิดไลฟ์อ่าเขาเรียกอะไรเปิดไลฟ์เก็บเหรียญใช่ไหมรัก
โอ้ใช่ใช่ไลน์เก็บเหรียญ
นะคะยังอยู่บนที่นอนอยู่นะคะหน้าตายังยังยังทุเรศอยู่นะคะพี่น้องต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ
ถ้า ถ้าเพื่อนเข้ามาเยอะๆเราก็จะได้เหรียญเยอะพี่
ก็ไม่
ถ้ามาเยอะเท่าไหร่ยิ่งดี
ก็ใช่แต่ว่าเราเรายังไม่ได้ตั้งหลักได้ล่ะวันนี้เราเพิ่งหัดไลฟ์อ่ะ
เอาเอาอย่างนั้นแหละ
โอ้โหเอาอย่างนี้เลยเหรอ
สบาย
<laughs> เอาแบบนี้เลยเหรอ โอ้ยขอบคุณนะคะขอบคุณน่ะ
ผมไลฟ์ชั่วโมงหนึ่งพี่ดาผมเพิ่งฟังผมไลฟ์ชั่วโมงหนึ่งเลย
ฮะ
YouTube เขาวางโคให้ยี่สิบเอ็ดโฆษณา
ดี
ใช่ เขาวางให้เลยเราไม่ต้องไปวางเองเขาวางให้ยี่
ไม่แล้วแล้วทีนี้พอเราไลฟ์อย่างนี้เราก็ไปกลับไปเหมือนเดิมใช่ไหมน้องรัฐกลับไปเหมือนเดิมใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ก็กลับไปออกไปให้หมดเลย
แล้วทีนี้เราจะดูแชทเพื่อนเราดูตรงไหน ตรงนี้เหรอ message นี่เหรอ
มันต้องรอเขาประมวลผลก่อนประมาณสักวันหนึ่งมันจะประมวลผลเสร็จแล้วมันจะเห็น
ไม่หมายถึงแชทไงหมายถึงว่าคนที่เขียนคอมเมนต์มาน่ะอ๋อเห็นตรงนี้เลย
เขาต้องมีอีกเครื่องหนึ่ง นี่เพิ่งขึ้นของผมนี่
อ๋อตี้
เดี๋ยวฟังเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งนะ
สวัสดีนะคะครูปิ๊กสวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดี เดี๋ยวออกไปดูอีกดูอีกที
<laughs> มีผมแล้วผม
ติดโคโอ้ยขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากเดอะแม็กนะคะ
ติด ติดโคติดโค
พอดี Good morning นะคะทุกคนอ่าแล้วก็
โอ้ติดโคยาวเลยเนาะ
Happy Valentine Day ด้วยนะคะ
เจ๋งเจ๋งเจ๋งพี่ดา
ฮะ มีปะ
มากเลยเจ๋งมากเลย
อ๋อ ขอบคุณนะคะ วันคุณวันสวัสดีนะคะ พอดีพี่ดาลองดู <laughs> พี่ดาทำไม่เป็นนะคะลองดูนะคะ
เออมันต้องลองดิ
ยี่สิบวิ ติด โอ้โห สุดยอดมากเลยนะเดอะแม็กบอกว่าติดสุดยอดนะคะอุ้ยขอบคุณนะคะ
นั่นแหละดีมาก
ขอบคุณน้องก้อยด้วยขอบคุณเดอะแม็กด้วย
เดี๋ยวของผมตัดก่อนนะห้ามลงเด็ดขาด
ขอบคุณอ่า
แต่ผมกดไลค์ให้โคด้วยนี่
มีบอขอบคุณคุณวันด้วยนะคะสิบเจ็ดวิ โอ้โห สายรายงานมาอุ้ยขอบคุณค่ะนะคะ พอดีอ่ะ
มีทั้งกดไลค์ให้โคเลยพี่
อีลีนี่บอก นี่นะนี่
นี่
นี่น้อง
เรากดไลค์ให้โคเรา จะดีเลย
ตี
อ้าวคอมเมนต์ไปแล้วเด้อ น้องคอมเมนต์ไปแล้ว
อ๋อ เห็นแล้ว เห็นน้องรัฐแล้วนะคะ ขอบคุณน้องรัฐด้วยที่สอนนะคะ พอดีพี่ดาไม่เคยทำเลยหลังจากที่ผ่านมานะคะ เห็นว่าว่า
แต่ แต่ก็ยังติดโคอยู่
วันนี้มันเป็นวันพิเศษไงพี่ดาเลยว่า
น่าจะอยู่ประมาณ
เอ้ย เดี๋ยวอยากจะลองไลฟ์ดู say hello เพื่อนๆนะคะ ช่วงบ่ายๆนะคะ แต่ทำไม่เป็นไงก็เลยให้น้องรัฐสอนนะคะ
หนึ่งจากสอง มันจะอยู่ที่สองนาทีนะของผม
ต่ออีกสี่นาทีกว่าป้าโถสุดยอดนะคะ
มันมีหนึ่งจากหนึ่งถึงสองไงมันบอก
โอ้ย เหรอ แสดงว่าโคเข้าดีนะเนี่ย
ใช่
น้องรัฐทำไงดีเฮา
โอ้ดี ถ้าเราไลฟ์ทางผ่าน YouTube ครั้งแรกนี่จะเข้าดีมากเลยโคนะ
ดี
ใช่
แล้วทำไมไม่บอกพี่ว่าพี่
เพราะว่ามันต้องการให้เราไลฟ์ด้วยเลย
พี่แบบสภาพอย่างนี้พี่ไม่ผ่านนะเนี่ย เพื่อนฝูงเห็นน่ะ มันว่าได้ตื่นนะเนี่ยพี่น้อง <laughs> มันว่าได้ตื่นนะเนี่ย
โอ้สุดยอด
โอ้โหหน้าสดสดหน้าเต็มเลยยังนั่งอยู่บนที่นอนอยู่เลยนะคะเนี่ยพี่น้องเอ้ยนะคะ
นั่นแหละนั่นแหละ
เอาไงเราเราจะลงดีไหมลงดีแล้วให้พี่พี่ดาอาบน้องอาบน้ำก่อนไงแล้วค่อยอ่ะค่อยค่อยขึ้นวันนี้เป็นวาเลนไทน์เด้อย่างมักเซ่ฮัลโหลมูพวกเนาะ
ไป ไปกระโดดเข้ามาเลย เขาก็ขึ้นแบบนี้แหละวาเลนไทน์ก็อย่างนี้เลยพี่
อุ้ยตายแล้วนะคะยังอยู่เดี๋ยวนี้นอนหน้าสดๆเลยนะโอ้ยน้องรัดกระไดเนาะสู
โอ้ย
อันนี้อ่ะอันนี้อ่ะ
น่าจะโทรมาหาผมแต่ว่า
รัดอย่างนี้ถ้าเกิดพี่ขึ้นใหม่ก็ทำแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ถ้าสงสัยอะไรก็โทรมาถามผม
พี่ พี่ต้องไปกดเอ่อพี่ต้องไปกดไอ้นั่นไหมพี่ต้องไปกดเขาเรียกอะไรอ่ะ ไปกดเอ่อตั้งค่าอีกไหม
ไปกดพี่ก็ไปเหมือนเดิมแหละตั้งค่าขั้นสูงสุดนะแล้วก็ไปเปิดสร้างรายได้
อ๋อเหรอ
อย่าไปยุ่งกับตัวกลางนะพี่ตัวกลางอย่าไปยุ่งกับมันนะ
อ๋อตี
<laughs> เปิดสองอันตัวบนแล้วก็ตัวล่างสุดแค่นั้นแหละ
อ๋อโอเคโอเค
ตัวกลางเราอย่าไปยุ่งกับมันใช่
เหรอคะ อ่า
ใช่
<laughs> เดี๋ยวแม็กพูดด่วนออกมา ยาวๆสวัสดีไอ้รัฐวสันโอ้ยสวัสดีนะคะ
อะไรยาวเพราะ
สวัสดีนะคะ พี่ดาต้องขอโทษด้วยนะคะวันนี้
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
อยากจะลองไลฟ์ดูนะคะอยากจะลอง
โอ้น่าจะหลายโมงนะ
say hello เพื่อนๆดูนะคะ อ่า วันนี้มันเป็นวันวาเลนไทน์ทีนี้ให้น้องรัฐสอน สอนไปสอนมามันก็เลยออกมาเป็นสภาพนี่แหละพี่น้อง <laughs> โอ้ยแล้วเง
เอาอะไรนะ
ครั้งแรกนะคะ เดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวบ่ายๆเดี๋ยวพี่ดาจะไลฟ์อีกรอบหนึ่งนะคะพอ say hello เพื่อนๆเป็นทางการนะคะ ตอนนี้ เอ่อโอ้โห แบบดูสภาพนะคะทำเป็นแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนด้วยนะคะ ที่เข้ามาดูโฆษณาใช่ไหมเราต้องบอก
เนี่ย ถ้า ถ้าเพื่อนๆดูนะมันจะมีกดไลค์ไงเรากดไลค์ให้โฆษณามันจะเข้าดีมากเลยเราก็จะได้เหรียญเพิ่มมากขึ้น
เหรอ
มันจะมีให้กดไลค์ตรงโฆษณาใช่ ไม่ใช่ไลค์ช่องนะ
อ๋อ
ตรงไอ้มุมข้างล่างด้านซ้ายมือของ
แล้วแล้ว แล้วแล้วเห็นมีโฆษณาเข้านานป่ะของพี่
ของผมยังไม่ลงเลยนี่สองนาทีแล้ว
ที่
แล้วมันบอกเพิ่มมาอีกจากสองถึงสองเนี่ย
แล้ว แล้วเราจะให้พี่ทำไงให้พี่ออกเลยไหม
เพราะว่าผมกดไลค์ ไม่ให้ผมลงก่อนไหม
ตีตีตี
อะไรพี่
ไม่มัน มันก็ไม่ตั้งตัวเด้ก็เกรงใจเพื่อนๆเขาเนาะ
น่าจะอยู่ประมาณที่ สิบนาทีได้เพราะว่าผมกดไลค์ให้โฆษณา
พี่ รัดอย่างนี้รัดอย่างนี้แล้วพี่จะได้ได้ได้ค่าโฆษณาไหมเนี่ย
มันก็ได้ดิพี่
เหรอ
ได้ตามนั้นแหละ
อ๋องั้นพี่อ่ะขออีกสองนาทีเนาะนี่หนึ่งนาทีสิบนาทีดีไหม
เอาตามไป
เนาะดีไหมรัดว่าไหมดีไหม
โอเคพี่ ได้ได้
อย่างนี้หมายถึงว่า
เมียผมโทรมา
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปเด็อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปแป๊บนึงไอ้พออย่างนี้แล้วพี่ขึ้นใหม่ได้ใช่ไหมอย่างนี้
เอ้า ขึ้นได้พี่ขึ้นได้
บ่ายๆพี่ขึ้นใหม่ได้นะรัฐนะมามาเป็นเพื่อนพี่นะเดี๋ยว
ได้ขึ้นได้
เนาะวันนี้มันเป็นวันดีนะพี่พี่
ได้
happy นะพี่อยากไลฟ์เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้อันนี้พอพี่ลงแล้ว
ก็ขึ้นไปแต่งตัวสวยๆแล้วขึ้นเลย
รัฐพอพี่ลงแล้วพี่ต้องลบออกมา
ไม่ต้องลบพี่เอาไว้อย่างนั้นแหละเพราะว่ามันมีโคเข้าไงมันก็เป็นส่วนหนึ่งของรายได้ของเรา
ดี โอเคเหรอ
อ่าได้น้อยได้เยอะก็เก็บเก็บไปไม่เป็นไร แต่เวลาไลฟ์เนี่ยอย่าให้เพื่อนมาเปิดเพลงใส่นะผิดนะ
บัตรที่นี่เดี๋ยว
ร้องเพลงก็ไม่ได้นะต้องมีแต่ตัวเรา
ไม่ no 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 อันนี้อันนี้ขึ้นกับพี่ยูใช่ไหมคะอันนี้ขึ้นกับพี่ยูใช่ไหม
ใช่ขึ้นกับพี่ยูเลยดีสุดแล้ว
อ๋อโอเค
เวลาเราลงปุ๊บเนี่ยพี่ยูเขาจะวางโคให้เลยของผมยี่สิบเอ็ดโคนะ พี่ยูวางให้
ดี บัตรที่นี่เดี๋ยวมันมีสายอยู่แล้วมันมีเวลาเราจะออกไปเรากดตรงไหนกดออกเลยเหรอกดกากบาทเหรอ
ใช่ มันมีคำว่าเสร็จสิ้นไหมพี่ถ้าถ้าเป็นของผมมันจะมีคำว่าเสร็จสิ้น
บัวแล้ว
ลองเลื่อนดิ
เลื่อนไปใส่ล่ะ
ย่อหน้าจอลงนะพี่ เอามือน่ะลูบแล้วก็ย่อหน้าจอลง
บ่มีหยัง
มันจะมันจะขยายหน้าจอได้นะพี่
มันมีสามจุดข้างล่างนี่ลองกดดูไหม
ไม่ไม่ลองลองย่อหน้าจอเรามือลูบย่อลงมานะ
มันบ่มีแหมมันไปบ่ได้แหม
จับโทรศัพท์ลายตั้งไหมพี่
ห่วย เขาก็จะเห็นห้องนอนพี่เนาะ
บ่เป็นหยังจับโทรศัพท์ลายตั้งนี่เผื่อมันมี
ตี แบบนี้บ่
ถึง
บ่บ่มีบ่มีบ่ได้
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยว
มีมีมีเห็นอยู่เมื่อกี้นี่แวบๆเห็นอยู่
ตี
เออ
ไหน บ่มี
นั่นน่ะตัวข้างล่างมันอะไร
ก็เช็คไง
เอากดกากบาทออกเลยก็ได้พี่
โอ้ยน้องฮัสู
ไปแล้วโอ้ผมหมดแล้ว
โอเคนะคะ เดี๋ยวลองกดกากบาทออกเนาะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ พี่ดาลองเฉยๆนะคะ
ลองกดดูดิ
กดออกเลยเนาะรัดเนาะ ขอบคุณนะคะเดี๋ยวเจอกันนะคะ
เออกดออกเลย
วันนี้บ่ายๆเดี๋ยวพี่ดาจะมา say hello นะคะ วันวาเลนไทน์นะคะ
นี่มันแท็บเล็ตนี่หว่า
ใช่
ไอแพด
แล้วกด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 
อันนั้นมันวิดีโอ
ดิเดี๋ยวลองนี้นะ
มันจะปิดกล้องปิดเสียงเพราะมัน
นี่ไงนี่ไง พอเรากดตรงนี้แล้วใช่ไหมรัดมันกดกากบาทแล้วมันบอกว่า เอ่อ สิ้นสุดการนี่ไง สิ้นสุดการไอ
เออสิ้นสิ้นสุดการ stream นั่นแหละใช่
ใช่ มันต้องกดกากบาทก่อนนะคะ โอเคนะคะเดี๋ยวแม่ปุน
ใช่ใช่
<laughs> โอ้ยเดี๋ยว น้อง น้องต้นตรง <laughs> โอ้ยน้อง อ้าว เดี๋ยวนะคะ พอดีพี่ลองดูนะคะ พี่ลองดูพี่ไม่เคยทำนะคะ วันนี้มันเป็นวันวาเลนไทน์ก็เลยอยากจะมา say hello ช่วงบ่ายๆนะคะ พอดีน้องพี่รัฐช่วยสอนนะคะ พี่ทำเป็นแล้วนะคะ ขอตัวก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ <laughs> โอ้น้องเอ๋บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายนะคะ
สุดท้ายก็ให้โทรมา
โอเคพี่